วันนี้นะคะมีนักเรียนย้ายเข้ามาใหม่ เดี๋ยวเชิญมาทางนี้ได้เลยค่ะ
สวัสดีครับ ผมชื่อเขตย้ายมาจากกรุงเทพฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับ
เดี๋ยวให้พี่เขตไปนั่งตรงที่ว่างด้านนู้นได้เลยนะคะ
สวัสดี สวัสดี
ค่ะวันนี้นะคะคุณครูจะให้นักเรียนทุกคนนะคะจับกลุ่มและหางานในหัวข้ออาหารพื้นถิ่นนะคะว่าในจังหวัดเรามีอาหารอะไรที่น่าสนใจบ้างเชิญจับกลุ่มได้เลยค่ะ
ของคุณโคตรยากเราขออยู่ด้วยสิ
ป้าสีกำลังขาดคนอยู่พอดี
คุณครูคะหนูขอใช้โทรศัพท์มือถือข้อมูลได้ไหมคะ
ได้ค่ะ
อาหารพื้นถิ่นเราจะเอาเมนูอะไรดี
จะไปยากอะไรก็นี่ไงคำขวัญประจำจังหวัด เมืองหญิงกล้า
ผ้าไหมดี
มีโคราช
ปราสาทหิน
ดินด่านเกวียน มีโคราชไง
เมนูอะไรอ่ะ เราไม่เคยได้ยินเลย
อาหารถิ่นของที่นี่ได้ชิมแล้วจะติดใจ งั้นวันเสาร์นี้เรานัดกันมาทำงานดีไหม
แล้วเราจะไปกันที่ไหนดีอะ
มาบ้านเราสิ อยู่ใกล้ตลาดด้วย ขาดเหลืออะไรจะได้ออกมาซื้อ
ดีเลย
งั้นพรุ่งนี้เราไปเจอกันที่บ้านเศรษฐีนะ
มาแล้ว
โหมาสายตลอดเลยนะอินดี้
ทำอะไรกันอยู่หรอ
กำลังหาวิธีการทำผัดหมี่โคราชอยู่อะ
เขตจะทำให้กินใช่ไหม
เฮ้ย เราขอคิดดูก่อน ถ้างั้นเรามาช่วยกันทำดีกว่า เราจะได้รู้วิธีการทำด้วย
ไหนมีอะไรบ้าง
ก็มีเส้นหมี่โคราช มีน้ำตาลปี๊บ มีหอมแดง มีเต้าเจี้ยว มีน้ำมะขามเปียก มีหมูสามชั้น ก็มีต้นหอม ก็มีถั่วงอก มีน้ำปลา แล้วก็มีน้ำมัน
เราขอเป็นลูกมือได้ไหม
เราอยากลองทำดูนะ
ผัดหมี่โคราชมาแล้ว
อ้าวเด็กๆ หลังจากทานผัดหมี่แล้วตามด้วยผลไม้จะได้ครบห้าหมู่
ว้าว น่ากินจังเลย
ลองกินเลยนะ หืม อร่อยอะ
แหมรีบกินจังเลยนะ หิวอะไรขนาดนั้น หืม
ร้อนร้อนร้อน ไหนไหนเรามาชิมหน่อย หืม อร่อยมากเลย
ผัดหมี่โคราชเป็นอาหารพื้นเมืองขึ้นชื่อของโคราชที่นิยมแพร่หลายมาจนถึงปัจจุบัน ผัดหมี่โคราชจะมีความคล้ายกับผัดไทยอยู่มาก จะแตกต่างกันตรงที่เครื่องอาจจะน้อยกว่าผัดไทย ทำได้ไม่ยุ่งยากซับซ้อน คนโคราชยังนิยมรับประทานควบคู่กับส้มตำ